สวัสดีครับผมพบกับช่องจารย์สุขอีสานไทโส้ครับวันนี้เรามา ชม บ้านเดี่ยวนะครับ นี่ครับผมขนาด ห้องพักนะครับผม เดี๋ยวเรามา ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเก็บงานอยู่นะครับผม เรามารีวิวในห้องน้ำก่อนนะครับนี่ห้องน้ำ นี่ครับห้องน้ำครับผม โอ้โหจะมีอ่าง ฝักบัว สวยงามครับผมโอ้โห นี่ครับ เดี๋ยวจารย์สุขจะพา <coughs> เดินชมก่อนครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยงามครับผม เดี๋ยวเรื่องราคาเรื่องอะไรเดี๋ยวจารย์สุขจะมา สอบถามดูให้อีกทีนะครับ เรื่องราคา นี่ครับผม บันได เป็นบันไดไม้สักนะครับผม โคมไฟ ตอนนี้จารย์สุขอยู่ชั้นสองนะครับ เดี๋ยวมาดูในห้องน้ำสองห้องครับนี่ขนาดกว้างขวางประมาณ นี่ครับห้องน้ำ นี่ครับ สวยงามครับผม เดี๋ยวพาไปดูอีกห้องหนึ่งนะครับ หลังนี้สวยครับหลังนี้สวย นี่ครับอีกห้องนึงนี่เป็นห้องนอนครับผม นี่ จะติดไอ้รถไฟความเร็วสูงนะครับ บรรยากาศดีครับผม นี่ครับบ้านหลังใหญ่สวยมากเลยครับผม ตอนนี้อยู่ในช่วงของการเก็บงานนะครับเดี๋ยวเรามารีวิวให้ชม ชั้นหนึ่งด้วยกันครับผมเดี๋ยวเราไปดูชั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ชั้นหนึ่งครับ นี่เราดูชั้นหนึ่งก่อน ชั้นหนึ่ง นี่จะเป็นชั้นหนึ่งนะครับผม นี่บันไดขึ้นชั้นสองนะครับผม ชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งนี่ครับ มีโต๊ะกินข้าว ห้องน้ำครับผม ห้องน้ำ นี่จะเป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัว ห้องครัวใหญ่มากเลยครับห้องครัว เคาน์เตอร์ซิงค์ เทเคาน์เตอร์สวยงามครับผม เคาน์เตอร์ แล้วก็ บริเวณรอบข้างบ้านนะครับผม นี่ครับ รอบข้างบ้านนะครับ พื้นชั้นล่างครับ พื้นชั้นล่างด้านหนึ่งครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นทรายล้าง นี่ครับ ชั้นหนึ่งครับก็จะประมาณนี้เดี๋ยวดูดวงโคมไฟ ครับ ประตูนะครับผม นี่ครับผม รอบนอกของบ้าน ราคา15 ล้านนะครับผม สวยงามนะครับผม สวยงามแล้วก็ โอ้โห พื้นที่ กว้าง กว้างมากครับผมและก็ใหญ่มาก มีทั้งหมด2ชั้นนะครับผม นี่ครับอยู่ระหว่างการ ขั้นตอนในการเก็บงานนะครับ สวยงามครับผม หลังใหญ่จริงๆเลยครับ บ้านราคา15 ล้านครับโอ้โห สวยงาม สวยมากๆครับผม นี่ครับ โอเคครับผมคลิปนี้จารย์สุขก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้จารย์สุขด้วยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ